คือมันได้คืบแล้วก็จะเอาศอกไงมีน้ำส้มจะเอาน้ำแดงมีน้ำแดงจะเอาน้ำส้มตอนนี้ทีมผมเนี่ยเอาจริงนะตอนนี้มันค่อนข้าง full แล้วมันก็เก่งในระดับหนึ่งใช้คำว่าทีมผมเนี่ยมันเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เก่งสุดมันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับคือมันจะเก่งแบบกลางๆคือถ้าเกิดอยากจะเก่ง PVP สุดๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาแคลร์เนี่ยไปเป็นหมิงแทนซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีตู้การันตีหมิงอยู่คุณผู้ชม
Curious about your fate?
มันมีตู้การันตีหมิงอยู่เดี๋ยวผมจะสุ่มหมิงผมอยากได้หมิงมากเลยแต่ถ้าเกิดตู้นี้เนี่ยถ้าผมสุ่มแล้วการันตีมันยังไม่ได้ครับผมจะไปตู้นี้เลยเนี่ยผมจะไปตู้นี้เลยผมอยากได้หมิงจริงนะครับเพราะว่าผมคิดว่าหมิงเนี่ยเป็นตัว CC ที่แบบเขาเรียกว่ามันมี CC ที่ค่อนข้างดีมากและทำ damage กลุ่มได้ดีมากๆครับผมคิดว่าตัวเนี่ยมันสร้างมาเพื่อ PVP เลยนะถ้าเกิดเราคลิกดูเนี่ยที่ข้อมูลฮีโร่เนี่ยเห็นไหมช่องทางการใช้หลักก็คือ arena เลยการใช้หลักคือ arena คือสร้างมาเพื่อ arena นะครับผมอย่างว l เดอร์เนี่ยยังมีเห็นไหมลง dungeon ทองได้ arena ได้อย่างโคเซตเนี่ยเห็นไหมลง raid เอาไว้ลง raid นะครับนี่ครับอันนี้จริงๆเซอินนี่ก็ดีนะ rank top เนี่ยเขาใช้ลง arena กันละแต่ส่วนตัวผมยังคิดว่าผมอยากได้หมิงมากกว่าเซอินนะครับผมคือตอนเนี้ยผมมีเดลโลนอยู่แล้วไงผมเลยคิดว่าเซอินผมอาจจะไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเดลโลนผมก็ปั้นสุดอยู่เหมือนกันนะครับแล้วหมิงเนี่ยผมโคตรอยากได้เลยมันต้องมีมันต้องจัดอะส่วนน้องๆหลายๆคนนะครับก็เรียกร้องมาอยากให้ผมแบบทำรีวิวตัวละครบ้างคือจริงๆผมอยากทำมากๆนะแต่ว่าตัวละครบางตัวเนี่ยคือต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้แบบได้มาปุ๊บมันจะเก่งเลยนะครับมันต้องค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นทีละ
Okay.
step ค่อยๆแบบ up ศักยภาพให้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับมันถึงจะเอาไปลงดันแล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเนี่ยผมต้องขอเวลาปั้นก่อนนะอย่างว l เดอร์อย่างโคเซตอย่างไอตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มามันชื่ออะไรนะผมลืมละ เนี่ยคริสอะคือมันต้องปั้นก่อนนะครับซึ่งหมิงเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะรีวิวแน่นอนนะครับแต่ว่าผมขอปั้นก่อนนั่นเองน้องๆเชื่อในโชคชะตาไหมคือคลิปก่อนน่ะผมบอกตรงๆว่าผมไม่เกลือนะและคลิปนี้มันก็ไม่เกลือหรอกนะ เปิดที่เผลอไปสไตล์จานฟุก ฟ้าปัดปัด ฟ้าปัดปัดไปเลยครับไปอีกทีนึงดึงไหวไหม ยังไม่ไหว ยังไม่ไหวเท่าไหร่ ยังไม่ไหวแต่มันสีทองแสดงว่ามันมีฟ้าออกมาแน่นอนนะครับนี่ไงหมิงแต่ว่าเป็นหมิงฟ้านะหมิงฟ้าแบบโง่ๆไม่เก่งเท่าไหร่โอ้ดึงช้ามากเลย ไม่ได้ครับ เฮ้อ สีฟ้างี้ skip ไปเลยครับผม ว้าวไป ฮึบโอ้โหดึงอย่างช้าเลยครับผม ดึงอย่างช้าเลย สีฟ้าอีกทีก็ข้ามไปเลยครับผมคือผมพูดตรงๆนะผมไม่ค่อยเชื่อใจตู้นี้เท่าไหร่ตู้เนี่ยพูดตรงว่าผมไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ว่ามันจะออกตัวที่การันตีนะฮะเพราะว่าการออกมันแบบมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาไม่เยอะนะฮะมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาไม่ได้เยอะเลยนะครับตอนนี้73แล้วครับไปต่ออีกทีหนึ่งครับผมเอาแล้วดึงยังช้าอยู่ครับ ดึงยังช้าอยู่ สีทองสีทองแล้วไงใครแคร์ โอเค คือรูบี้ผมเนี่ยมันจะหมดไหมเนี่ยมันมีอีก10,000อะ ดึงช้าครับสีฟ้ามาชัวร์ๆครับผมไปต่อครับไม่มีอะไรหยุดผมอยู่แล้ว <laughs> สาธุหลุด คืออยากได้จริงๆนะหมิงอ่ะ ผมขอละ คุณ GM ครับ คุณ GM ครับขอหมิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไวไปเป้า ผมไม่ได้สังเกตตอนดึงเลยนะ เฮ้ยคุณผู้ชมผมไม่สังเกตตอนดึงเลยนะว่าแบบ เฮ้ย What? เอาอะไรอ่ะทำไมเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่อ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
A few moments later.
I don't regret my decision.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ได้ตัวอะไรปะเนี่ยเฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันขึ้นเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่อ่ะอ๋อหรือว่าอ๋อผมรู้แล้วผมไปเติมเงินผ่านร้านเติมเกมฮะแสดงว่าเขาน่าจะลบ Clash ออกนะครับผมเฮ้ยแล้วตัวอะไรมันได้อะเมื่อกี้เราไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ยแต่ไม่ใช่หมิงนะเพราะว่าหมิงมันยังไม่ได้ถ้าดูจากตรงเนี้ยหมิงผมยังไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมหมิงผมยังไม่ได้ครับแล้วผมได้ตัวอะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะผมขอไปดูก่อนนะครับว่าผมได้ตัวอะไรมันต้องขึ้นแถวๆตรงเนี้ย มันต้องมีเศษที่แบบเพิ่มขึ้นมา10เศษอะเดี๋ยวผมหาก่อนมันต้องมีเศษที่เพิ่มขึ้นมา10เศษอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ตัวไหนอะตัวนี้เหรอยอนฮี ได้ยอนฮีเฉยโอ้โหหลุดเลทไปหายอนฮีโอ้เมื่อกี้คนกำลังจะลุ้น ก็คือที่ผมหลุดเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าผมไปเติมเงินจากร้านเติมเกมนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะลบ Clash มันจะขึ้นอย่างนั้นอะเวลาเขาแบบจะลบข้อมูลว่าเขาเคยล็อกอินจากที่ไหนนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะแบบมันจะขึ้นแบบนี้เมื่อกี้นะครับผมโอ้โหได้ยอนฮีเฉยเลยตัวอื่นก็ไม่ได้
Okay.
Come on man come on girl โอเคอย่างที่ผมพูดเอาไว้นะครับว่า ถ้าตู้นี้มันไม่ได้ผมจะไปตู้นี้เลยครับผมหมิงมา
Curious about your fate?
หมิง หมิง คือไอ้ตู้เนี่ยผมสังเกตมาหลายรอบแล้วนะ ต่อให้มันดึงช้ายังไงมันก็มีโอกาสที่จะออกตัวแดงนะครับ skip ไปโอ้โหยังไม่ออกครับผมแต่ว่าไอ้3ครั้งเนี่ยมันจะได้ป่าวะมันมีโอกาส drop ไวอยู่นะคุณผู้ชมไปต่อครับ ไปต่อครับผม แดงไป แดงไปโลด แดงไปโลด แม่นบอ ฮึบฮึบ skip ไปเลยโอ้โหยังไม่มาได้อีก2ครั้งครับคุณผู้ชม หมิงมาอยู่กับพ่อเถอะลูกอีก2ครั้งคือผมไม่เกลือนะผมไม่อยากให้ตัวเองเกลือเลยผมพูดตรงๆหมิงมา ต่อให้ดึงช้าก็มีโอกาสออกครับตู้นี้ ฮึบสีทองมาอีกแล้ว สีทองมาอีกแล้วไปเลย ไปเลย ตัวแรก ตัวแรกตัวต่อไป skip แม่งเลยละกันโอ้โห แย่ละคุณผู้ชมครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าจงเชื่อในพลัง เจ้าจงเชื่อในพลัง ดวงของเรา ที่มันมาจากคลิปก่อนดวงมันกำลังมาดวงมันกำลังมา skip ไปเลยโอ้โหไอ้สัสเอ้ยไม้มาแล้วชิบหายแล้ว ยังมียังเหลืออยู่คุณผู้ชมใจเย็น เรายังเหลืออยู่ ไปต่อทีละครั้ง ทีละครั้ง skip อีกทีนึงอีกทีนึง เรายังมีความหวัง ยังมีความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวป่าไม่กินนั่งลินกินแต่เหล้าขาว ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีมูนโซนอยู่อีกหมิงมันดันออกยากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยเฮ้ย โอ้โห ขอร้องหมิงมาเถอะ มาให้ลุ้นหน่อยหมิงโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฉินเฉิน เฉินเฉินอีก4 ครั้ง ขอร้อง ขอร้องอย่าหยุดร้อง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ใครที่มันบอกว่า GM นะเพิ่ม rate ให้ผมนะดูนะดูคลิปนี้นะ โอ้โหหมิง ไปครั้งสุดท้าย เรียบร้อยเกลือแตกเกลือแดกไม่ได้อะไรเลยคลิปเนี้ยโอ้โหถามจริงๆเดี๋ยวนะคุณผู้ชมนะโอ้ come on bro อยากได้หมิงอ่ะโอ้ไม่ได้ถามจริงๆเถอะ นี่ดวงผมจะซวยขนาดนั้นเลยเหรออาจจะบั๊กอะไรสักอย่างหรือเปล่าทำไมผมเปิดไม่ได้หรือว่าคุณ GM เขาอยากให้ผมใช้ทีมเซตนี้ไปก่อนคือทีมเซตนี้ก็เก่งนะพลังค่อนข้างสูงเลยนะ 170,000 นะครับผมแต่ว่าอยากได้หมิงอ่ะ <laughs> หมิงยังไม่มาจริงเหรอ
Curious about your fate?
ไปตู้นี้ป่ะเผื่อหลุด rate ไม่สนละมา ไม่สนละไม่มีอะไรเฮ้ยดึงไว้อยู่นะดึงไว้อยู่นะผู้ชมดึงไว้อยู่นะ เอาแล้วเอาแล้วหมิงมาว่ะหมิงมาว่ะหมิงมาหรือเปล่า โอ้โหสไปซ์สไลเดอร์โอ้สไปซ์สไลเดอร์ อุตส่าห์หลุด rate มาอย่างเทพโอ้โหสไปซ์ผมมีกี่เศษแล้ววะผมขอไปส่องมันแป๊บหนึ่งนะผู้ชมโอ้มาได้ยังไงคุณสไปซ์ คุณสไปซ์ คุณมาได้จันได คุณมาได้จันไดเลเวลจะ46แล้วคุณสไปซ์ของผม โอซามาตัวแดงอ่ะ
Curious about your fate?
โอ้ นี่ผมดวงดีหรือดวงไม่ดีวะไปไม่สนละ ไม่สนละ skip ไปเลยครับผมเอาให้หมดเฮ้ย อะไรอะทำไมมันมารัวๆอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแต่มันได้หอกไง ตัวหอกคือผมก็ไม่ชอบเพราะอะไรอะมันไม่ค่อยถูกใจคนอย่างผมอะ อุ้ยเราได้หอกว่ะเนี่ยไอรีนหอกไอรีนคุณแม่ไอรีนโอ้ยโอ้โหเวล36เลยคุณแม่ไอรีนคุณแม่ up level ให้คุณแม่เลย up level เสร็จ up skill ใช้ไปใช้มาผมบอกเลยนะว่าเงินจะหมดนะครับเกมนี้เนี่ยแป๊บเดียวเงินจะหมดเอานะคือเราได้ตัวแดง2ตัวติดเหรอแต่มันไม่ได้หมิงไง คือผมอยากได้หมิงไงนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมใครที่บอก GM ล็อก rate ได้ผมอยากได้หมิงแทบตายอ่ะผมได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะอีกสักทีไปผัวแดงมันออกขำๆอีกตัวหนึ่ง
Curious about your fate?
เปิดแบบทะลุ rate ไป ไปแบบไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น หมดแล้วครั้งสุดท้าย ไปอีกทีหนึ่งไม่มีอะไรในกอไผ่ แล้วผมรับจดหมายจากผู้ปกครองก่อนนี่ครับ มีอัญเชิญ10ครั้งแล้วก็อัญเชิญ1ครั้งครับผม มาเปิดเผื่อมันจะหลุด rate หมิงออกมาให้เรา หมิงเฮ้ยดึงไวดึงไวอีกแล้วดึงไวอีกแล้วดึงไวแบบนี้สีแดงมันมาไง เอาล่ะครับผมคุณผู้ชมครับ เรามาสวดภาวนาให้ได้หมิงกันเถอะ คือจริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมจะปิดคลิปแล้วนะผมคิดว่าแม่งคงไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่กลายเป็นตัวแดงออกมารัวๆผมโอ้ skip ไปเลย โอเค โอเคมาอีกแล้วเขาอยากให้เราใช้แคร์ยาวๆแล้วแหละดูทรงเขาคงไม่อยากให้เราเปลี่ยนแล้วโอเค แคร์มายาวๆ แคร์เวล46แล้วเดี๋ยวจะเป็น48แล้วก็จะเป็น50แล้ว What the fuck มาเยอะไปป่ะจาน โอ้ ตัวแดงออกเยอะครับคลิปนี้แต่หมิงไม่ได้โอ้ยไม่เป็นไรครับผมชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เสมอผมไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอยู่แล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่อยากให้ผมมาสุ่มต่อเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนะครับใครที่อยากเป็นผู้สนับสนุนผมง่ายๆนะครับไม่ต้อง donate หรือว่าอะไรนะเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ให้ผมกดกระดิ่งให้ผมแค่นี้ก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ให้ผมละสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ